สวัสดีค่ะ ก็เพื่อให้เข้ากับช่วงเทศกาลกินเจนะคะ วันนี้ก็จะขอมาแนะนำนะคะอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ซึ่ง สำหรับบางคนนะคะ <laughs> กินเจแล้วอาจจะเบื่อพวก หมี่กิงหรือว่าพวกโปรตีนเกษตรแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ หรือบางท่านเนี่ยก็จะเป็นกังวลทุกครั้งนะคะ ในช่วงเวลากินเจ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากินทุกปีอ้วนขึ้นทุกปีนะคะ เพราะอาหารเจส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พวกแป้ง พวกน้ำมันใช่ไหมคะ แล้วก็จะแบบว่า มันเลยทำให้เราเนี่ยอ้วนขึ้นทุกปี เพราะว่าเราต้องกินเจเนี่ยนานประมาณ 10 วันต่อเนื่องกันเลยถูกไหมคะ วันนี้นะคะก็เลยจะมาแนะนำอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ให้คนกินเจนะคะได้กินได้อย่าง เขาเรียกว่าสบายใจและก็สบายกายด้วยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อบดจากพืชนะคะของยี่ห้อ Meat Zero นะคะ ตัวนี้นะคะเราซื้อมาจากแมคโครนะคะ เราซื้อมาในราคา 139 บาทนะคะ ซึ่ง 139 บาทเนี่ยเราได้มาตรงนี้ทั้งหมด 3 แพ็คนะคะ ก็ใน 1 แพ็คเนี่ยเขาจะบรรจุเอาไว้ 220 กรัมนะคะ ก็ถ้าใครเนี่ยทานในหรือต้องทำในปริมาณมากนะคะ ก็แนะนำว่าซื้อจากแมคโครก็จะถูกกว่านะคะ โดยเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูด้านในและองค์ประกอบอื่นๆกันนะคะ เราดูแพคเกจจิ้งด้านนอกกันก่อนนะคะ ซองของเขาตรงนี้นะคะ เป็นซองที่ทำมาจาก เหมือนกับซองของเขาเนี่ยสามารถนำไปรีไซเคิลต่อได้นะคะ ก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ย นะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าซองเขาเขียนไว้เลยนะคะว่าคอเลสเตอรอล 0% นะคะ แล้วก็ ใน 100 กรัมนะคะ จะมีโปรตีน 11 กรัม แล้วก็มีใยอาหารทั้งหมด 5 กรัมนะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูด้านในนะคะ เรามาดูข้อมูลโภชนาการกันก่อน นะคะ นี่ค่ะ ข้อมูลโภชนาการของเขานะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่เขาลงเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขานะคะ คือ 1 วีแกนนะคะ ก็คือ ผู้ที่รับประทานผัก คือพวก ที่ไม่ทานเนื้อสัตว์อะค่ะ ก็สามารถทานได้นะคะ แล้วก็ เพราะว่ามันไม่มีเนื้อนะคะ คือ meat free นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ไม่มีสารกันบูดด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและเป็นมิตรต่อผู้บริโภคด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยว ต่อไปนะคะ รายละเอียดส่วนประกอบตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เขานะคะจะประกอบไปด้วยโปรตีนถั่วเหลืองนะคะ 51% นะคะ แล้วก็เครื่องปรุงรสของเขานะคะ ก็จะมีซีอิ๊วหวานนะคะ แล้วก็เกลือบริโภค ไอโอดีนนะคะ แล้วก็ พริกไทยขาวนะคะ ตรงนี้เนี่ยรวมกันประมาณ 49% นะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีสารนะคะ สารเขาเรียกว่าอะไรวัตถุเจือปนอาหารนะคะ ใส่ลงมาด้วยนะคะ แล้วก็สีธรรมชาติของเขานะคะ ก็คือเป็นสีที่มาจากบีทรูทนะคะ เพื่อแต่งแต้มให้เนื้อมันออกเป็นสีชมพูเหมือนกับเนื้อสัตว์จริงๆนะคะ แล้วก็ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีการแต่งกลิ่นด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีข้อมูลผู้บริโภคนะคะ เนี่ยค่ะสำหรับผู้ที่แพ้อาหารนะคะ ก็ควรระวังไว้นิดนึงนะคะ เขาระบุไว้ว่าในนี้นะคะ คือมีถั่วเหลืองและมีแป้งสาลีด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนการละลายน้ำแข็งนะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถละลายได้ 2 วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือให้นำออกจากช่องแช่นะคะ แล้วก็ นำไปแช่ในตู้เย็นในช่องธรรมดานะคะ 8 ชั่วโมงก่อนใช้งานนะคะ หรือพอนำออกมาจากช่องฟิตแล้วนะคะ เราก็นำไปแช่น้ำจนมันละลายเลยนะคะ แต่วิธีนี้เราเนี่ยต้องใช้นะคะ ภายใน 48 ชั่วโมงนะคะ และถ้าใช้ไม่หมดนะคะ ก็ยังสามารถเก็บไว้ในตู้เย็น อีกด้วยนะคะ เอาไว้ทำในครั้งต่อไปนะคะ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่ว่าแนะนำว่าก็ไม่ควรที่จะเก็บเอาไว้นานนะคะ เพราะว่า เนื่องด้วยเขาไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ เราก็ ควรจะเก็บไว้แค่ประมาณวัน2วันก็หรือถ้าทำท่าให้ดีนะคะ ก็ ควรจะทำให้มันเสร็จให้มันหมดไปเลยภายในครั้งเดียวนะคะ เราอาจจะทำ1ครั้ง2เมนูก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ว่าสีด้านในจะเป็นยังไงนะคะ จะเหมือนหมูจริงๆไหมนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านในที่เขาบรรจุมานะคะ บอกเลยว่าเขาไม่ได้มี ซองพลาสติกมาให้ซ้อนเลยนะคะ มันก็คือจะเป็นเนื้อแบบนี้เลยด้านในนะคะนี่ แบบนี้นะคะ สีมันก็แบบจะไม่ได้สดเหมือน สีหมูสดทั่วไปนะคะ แต่ก็ถือว่าคล้ายมากนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องกลิ่นนะคะ ก็คล้ายมากนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูเป็น texture นะคะ เนี่ยนะคะ จะหยิบให้ดู เนี่ยค่ะ texture ของเขานะคะ หยิบมาให้ดูนิดนึงนะคะ texture ของเขาเนี่ย เหมือนกับเขาใส่แป้งแล้วก็บดมาให้เราแล้ว มันก็จะเหนียวเหนียวติดๆกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็คือมันทำให้เราเนี่ยสามารถปั้นได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแบบที่เราหมักเอาไว้แล้วให้ดูนะคะ ถ้าดูโดยละเอียดนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูอย่างที่หมักเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรา แป๊บนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเขาทำเนี่ย มันจะมีในส่วนที่แบบว่าเป็นสีขาวๆด้วย เนี่ยนะคะ เพื่อที่แบบว่ามันจะได้แบบเหมือนเนื้อสัตว์จริงๆที่มีไขมันมาปนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ สรุปก็คือเขาพยายามที่จะทำทั้งกลิ่น สีแล้วก็ลักษณะ ให้มันคล้ายกับเนื้อสัตว์ที่สุดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะให้มาดูนะคะ อันนี้เป็นในส่วนที่เราเนี่ยได้ทำการ หมักนะคะ แล้วก็ปรุงรสเอาไว้แล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ขอบอกก่อนว่าตรงนี้เนี่ยเขาใส่เกลือมาแล้วนะคะ ก็มันจะแบบค่อนข้างมีรสเค็มนิดนึงนะคะ เวลาปรุงก็เบาๆมือนิดนึงนะคะ แต่ว่าส่วนในส่วนของพริกไทยนะคะ ที่เขาใส่มาเนี่ย มันก็ไม่ได้ออกเป็นรสพริกไทยอะไรมากมายนะคะ อันนี้คือเราสามารถใส่ได้เต็มที่ตามที่เราต้องการเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาช้อนตักขึ้นมาให้ดูเนาะ texture มันจะแบบเป็นเหมือนหมูเด้งอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมาแบบเป็นก้อนๆอย่างนี้เลย เราก็สามารถปั้นเป็นก้อนแบบนี้ได้เลยนะคะ เนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าแบบมันจะร่วนเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการที่แบบพอเราเอามาทำปรุงสุกแล้วนะคะ ถามว่ามันเหมือนเนื้อหมูไหม ก็คล้ายนะคะ <chuckles> ก็ถือว่าคล้ายในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าเพียงแต่รสชาติเท่านั้นนะคะ ที่มันจะแบบ มันก็คง คือมันดีกว่าโปรตีนเกษตร นะคะ คือกลิ่นมันจะไม่ได้แรง แล้วก็แบบไม่ได้เหมือนโปรตีนเกษตรขนาดนั้น ก็คือคล้ายมีความคล้ายหมูสับมากกว่านะคะ แต่ว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่ามันก็ยังมีกลิ่นแบบที่มันแบบกลิ่นพืชๆอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ย เรานะคะก็เลยแก้โดยวิธีการเนี่ยค่ะนำมาหมักไว้ก่อนข้ามคืน เพื่อให้รสชาติเนี่ยมันซึมเข้าไป ในตัวเนื้อมันนะคะ ก็มันจะทำให้เหมือนเนื้อหมูมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถามว่าเวลาสุกแล้วเนี่ยมันเหมือนเนื้อหมูไหม ก็ถือว่าคล้ายนะคะ คล้ายมากนะคะ ก็ยังไงก็ <chuckles> ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ เช่นเคยนะคะ ก็ผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ